วันพฤหัสบดีที่ 14 สิงหาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา นายบัญชา สุขแก้ว อธิบดีกรมประมงมอบหมายให้นายประเทศ ซอรักษ์ รองอธิบดีกรมประมง เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมว่าด้วยการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการระดับชาติ ว่าด้วยการป้องกันยับยั้งและขจัดการทำประมงผิดกฎหมายขาดการรายงานและไร้การควบคุมของประเทศไทย ฉบับที่ 2 The Training on the Implementation of Thailand National Plan of Action to Combat IUU Fishing NPOA IUU Second Edition โดยมีนายชลธิศักดิ์ ชาวปากน้ำ ผู้อำนวยการกองประมงต่างประเทศ นางสาวสัมพันธ์ ปานจรัตน์ ผู้อำนวยการกองนโยบาย และแผนพัฒนาการประมง Ms. Angela Lentisco, Fishery and Aquaculture Officer สำนักงานภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ FAO RAP ดร.สุทธินี ลิ้มธรรมหิศร เลขาธิการ และผู้อำนวยการฝ่ายฝึกอบรมศูนย์พัฒนาการประมงแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เซฟเดก ดร.ชำนาญ พงศรีอดีต รองอธิบดีกรมประมงข้าราชการและเจ้าหน้าที่กรมประมงเข้าร่วมณห้องประชุมนิลจิตรดา อาคารจรัญธาดากนสูตรกรมประมง การฝึกการอบรมครั้งนี้จัดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างกรมประมง และเซฟเด็ก มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างศักยภาพ และเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจให้แก่เจ้าหน้าที่กรมประมงในการต่อต้านการทำการประมงผิดกฎหมาย IUU โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติที่สอดคล้องตามแผนปฏิบัติการ NPOA IUU ฉบับที่ 2 ที่กรมประมงได้พัฒนาขึ้น